สวัสดีนะครับท่านผู้ชมครับวันนี้ผมอยู่ที่วัดโนนโพงามอำเภอพิบูลนะครับอาจารย์ครับ
ใช่
จังหวัดอุบลราชธานีผมอยู่กับพระอาจารย์นะครับ ปรีชาทโลนะครับเจ้าอาวาสวัดโนนโพงามแห่งนี้นะครับซึ่งต้องบอกว่าที่นี่มีเรื่องราวเขาบอกว่าปาฏิหาริย์ครับอาจารย์เกี่ยวกับตอนนี้กำลังท่าด้านหลังก็คือองค์ท้าวเวสสุวรรณ ได้ยินข่าวว่าที่นี่กำลังสร้างองค์ท้าวเวสสุวรรณด้วยเขาเรียกว่า ด้วยนิมิตของพระอาจารย์อยากทราบเรื่องราวครับอาจารย์ว่า จุดเริ่มแรกเลยพระอาจารย์ได้เขาเรียกว่าได้นิมิตสร้างนะครับแล้วก็เป็นรูปลักษณ์ท่านแบบนี้นี่ ความเป็นมายังไงครับอาจารย์ครับ
อ๋อ ก็ต้อง เล่าย้อนกลับไป ช่วงวันพระใหญ่นี้ หลังจากทำวัดสวดมนต์เสร็จ ก็เลยพักผ่อน เลยเกิดนิมิตฝันไปว่าไปพบรอยเท้าอยู่ตรงหน้าทางเข้าวัดเนี้ย
อ๋อข้างหน้าทางใช่ไหมครับ
ใช่ทางเข้าเลย
อันนี้คือ เป็นนิมิตฝันป่ะครับอาจารย์
เป็นนิมิตฝันในความฝัน เป็นรอยเท้าข้างขวา
ข้างขวา
ใช่เหยียบลึกลงไปประมาณ1.50 เมตร ใหญ่มากเลย
อ๋อ
กว้าง2 เมตรยาวประมาณ3 เมตรนี่แหละถ้าจำผิด เพราะว่านี่ ในนิมิตในความฝันนั้นนี่มองไกลๆนึกว่าเขาเอาแมคโครมาจก
อ๋อครับ
เอ๊ะใครเอาแมคโครมาจกหน้าวัดก็เลยเข้าไปใกล้ๆไปดูเอาไม่ใช่รอยแมคโคร
เป็นรอยเท้าเป็น
เป็นรอยเท้าแบบไม่ใส่รองเท้านะรอยก็ยึกใหญ่มาก
โอ้โห ก็ลึก แต่เป็นรอยเท้าใหญ่มากใช่ไหมครับอาจารย์
ในนิมิตในความฝันยังบอกว่าเดี๋ยวจะเอาไม้มาล้อมไว้
อ๋อสาธุ
ก็เลยรู้สึก ตัวขึ้นประมาณตี 3กว่าๆล่ะ
ครับพระอาจารย์
ก็เลยมา นั่งสมาธิแล้วก็ทำวัดสวดมนต์
ครับ
พอตอนเช้าเนี่ยปู่เสือ
อ๋อ
มาจากบุรีรัมย์มุ่งตรงมาเลย
อ๋อครับ
มากราบ แล้วก็มาเล่าว่าพระอาจารย์ ผมมีความรู้สึกข้างในนะว่าอยาก จะให้สร้าง องค์ท้าวเวสสุวรรณ
โอ้สาธุสาธุครับ
ขึ้นที่ตรงนี้ตรงข้างหน้านี่ตรง
ก็มันบวกกับนิมิตฝันที่พระอาจารย์ได้นิมิตฝันเห็นรอยเท้าซึ่งรอยเท้านี่ในนิมิตฝันเนี่ยเหมือนเป็นรอยเท้าคนแต่ว่าใหญ่
ใช่ ใช่ ใหญ่มาก
เหมือนยักษ์นะเนาะพระอาจารย์ครับ
เหมือนยักษ์เลย ก็เลยตรงกันเอ๊ะหรือจะเป็นรอยเท้าขององค์ท่าน
โอ
ที่มานิมิตได้เห็น้นะ
คือต้องบอกว่า จากที่การสร้างนี่เริ่มแรกเลยพระอาจารย์ก็นิมิตก่อนขั้นแรก
ใช่
แล้วก็บวชกับปัจจัยที่มีผู้ที่เหมือนปู่เสือท่านก็แบบ
อืม
เหมือนต้องบอกว่าท้าวเวสอยากให้สร้างท้าวเวสสุวรรณ
ใช่
อย่างนี้ด้วยนะครับ
อืม
แล้วอาจารย์ครับ จุด ที่ได้สร้างเลยตอนแรกนี่คือต้องบอกว่าเริ่มเดือนไหนครับอาจารย์ที่ได้สร้าง
เพราะว่าตอนนี้ก็ได้เดือนกว่าๆแล้ว
เดือนกว่าๆ
ใช่สร้างได้เดือนกว่าๆแล้วเริ่มสร้างไปเรื่อยๆ
เริ่มสร้าง ก็พูดง่ายๆเอาสร้างด้วยเหมือนสาธุชนนะครับญาติธรรมนี่มาร่วมบุญนะครับมาร่วมบุญสร้างคนละเล็กคนละน้อยแต่ว่า
อืม อืม
รูปลักษณ์องค์ท้าวเวสสุวรรณต้องบอกว่าท้าวเวสสุวรรณก็คือ ถ้าเปรียบเปยก็คือปีนี้เป็นปีอาจจะเป็นความเชื่อนะครับอาจารย์ว่าท่านคือ เทพเขาเรียกว่ามหาราชิกานะครับ1
ใช่
ใน 4จตุมหาราชิกาเทพที่คอยดูแลพิทักษ์พระศาสนานี่มานานแล้ว
ใช่
แล้วก็ทุกวัดปกติเลยก็จะมีท้าวเวสสุวรรณนี่ไว้หน้าโบสถ์บ้างนะครับหรือทางเข้าบ้างแต่ที่วัดโนนโพงามเรานี้ทำไมได้สร้างท้าวเวสสุวรรณและเป็น
ใช่
สี่เขาเรียกว่าสี่กรนะครับพระอาจารย์สี่หน้าแปดกร
ใช่สีหน้า แปดกร
อ๋อครับ
สีหน้าแปดกรนี้ก็คืออยากให้เป็นปริศนาธรรม
ปริศนาธรรมอ๋อครับ
เพราะญาติโยมได้มากราบไหว้บูชาแล้วก็ได้ธรรมะ
อ๋อ
กลับไปด้วย
ครับ
ใช่ เพราะว่าที่สร้างนี้ก็มีความดำริในใจแต่ก่อนนั้นอยู่แล้วว่าจะสร้างพระประจำวันเกิดของเจ้าวาดนี่เองคือพระปางกินถวายเนตร
อ๋อ พระปาง
ก็เลยใช่ก็เลยจะสร้างพระประจำวันเกิดอยู่ข้างบนสุด
อ๋อครับ อ๋อจะตั้งไว้ข้างบนสุด
ใช่ แล้วพอดีมีญาติโยมเขาก็ทยอยถวายพุทธรูปมาก็จะตั้งพุทธรูปไว้อีก4องค์อยู่ข้างล่างและข้างบนเป็นพระประจำวันเกิด้
โอ สาธุสาธุ
ใช่ทั้ง4 ทิศ และความหมายของท้าวเวสสุวรรณที่จะไม่เหมือนของที่อื่นคือตรงนี้จะมี8กรสีหน้านี่ก็เป็นปริศนาธรรม
แปด อ๋อ
คือเหมือนกับโยมหนึ่งเนี่ยเข้ามาก็จะได้มาสนทนามาถามว่าเหตุใดถึงสร้างแบบนี้เราก็จะได้เอาธรรมะนี้ให้เขากลับไป
ครับ อืม อืมครับ
ใช่
ถือว่าเป็นสร้างเป็นรูปลักษณ์ของท่านด้วย
ใช่
แล้วก็ต้องว่าบ่งบอกถึงต้องบอกว่าท่านก็คอยพิทักษ์พระศาสนาดูแลอยู่แล้วโดยเฉพาะเขาเรียกว่า
ใช่
สาวกแห่งพระพุทธองค์คือพระสงฆ์ท่านมีหน้าที่ดูแลวัดวาอารามสมบัติพระศาสนา
ใช่ มีเรื่องเล่าว่าสมัยครั้ง คนเข้าคนแก่เล่าให้ฟังนะ
ครับ
แล้วก็มีบันทึกไว้ด้วยคือเป็นวันพระใหญ่14ค่ำ15ค่ำทั้งข้างขึ้นข้างแรมองค์ท้าวเวสสุวรรณท่านจะลงมาตรวจตาโลกมนุษย์เองเลย
ครับอาจารย์ อ๋อครับ
ใช่ มาตรวจตาดูว่ามีใครบ้างที่ทำความดีหรือความชั่ว
อืม
แล้วก็จะนำข่าวนี้ไปบอกแก่เราเทพเทวดาทั้งหลาย
อ๋อ โห
เพราะท่านอยู่ชั้นจาตุมอยู่ใกล้ชิดมนุษย์ที่สุด เมื่
อืมครับ
อมนุษย์ได้ทำความดีท่านก็จะนำข่าวนี้ไปบอกเทพเทวดาอยู่ชั้นต่างๆก็จะได้อนุโมทนา
อ๋อ
เมื่ออนุโมทนาเขาก็พอยินดีด้วย เขาก็จะได้คุยกันว่าโอ้เราก็จะมีเพื่อน อยู่เมืองสวรรค์
ครับ สาธุครับ ก็คือต้องบอกว่าท้าวเวสสุวรรณนี่นอกจากถ้าในตำนานความเชื่อแล้วพระอาจารย์บอกว่านอกจากจะดูแลพิทักษ์เขาเรียกว่าบุคคลที่ปฏิบัติดีคิดดีแล้วนะครับก็ดูแลพระศาสนาด้วยและที่สำคัญเลยครับเขาบอกว่าท้าวเวสสุวรรณโนนี่ท่านคือยักษ์ที่มีเมตตาเนาะอาจารย์เนาะครับเปรียบเปรยก็คือยักษ์ที่มีเมตตาแล้ววัดโนนโพงามแห่งนี้ก็ตอนนี้พระอาจารย์ครับเห็นด้านหลังนี่ความคืบหน้าการสร้างนี่ประมาณกี่เปอร์เซ็นต์แล้วครับอาจารย์ครับ
ใช่ ใช่ ตอนนี้ก็ 50-60% แล้ว
ประมาณ 50-60% ท่านผู้ชมครับตอนนี้วัดพระอาจารย์นะครับกำลังสร้างท้าวเวสสุวรรณนะครับเขาเรียกว่าสีหน้าแปดกรเป็นท้าวเวสสุวรรณโนที่องค์ใหญ่มากความสูงเท่าไหร่ครับอาจารย์ประมาณ6
อืม ใช่ อืม สูง6 เมตร
เมตรนะครับแล้วก็มี8กรก็คือเป็น8มือทั้ง8มือก็จะมีอาวุธด้วยใช่ไหมอาจารย์ครับประดับไปด้วยอาวุธต่างๆอ๋อ
ใช่ เป็นปริศนาธรรม สีหน้านี้หมายถึงเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขา
อ๋อ
คือ คุณธรรมของผู้ใหญ่ และ 8 กรนี่ก็คือมรรคมีองค์8ผู้ใดก็ตามที่ปฏิบัติตามมรรคมีองค์8เป็นเส้นทางแห่งการดับทุกข์
สาธุครับ อ๋อ สาธุครับก็แสดงว่าใครเข้ามาที่นี่ก็จะได้เห็นทั้งรูปลักษณ์ที่ดูดุดันนะครับมีพลังแฝงไปด้วยธรรมะที่วัดโนนโพงามแต่ปัจจุบันเลยครับท่านผู้ชมครับใครต้องบอกว่าผมเองหนึ่งนาคาแล้วก็คุณเจแสนมนตรานะครับพวกเราตั้งใจที่จะมานะครับช่วยหนุนนำพระอาจารย์ในการสร้างครั้งนี้แล้วต้องบอกว่าเดี๋ยวเราจะขอเลขบัญชีพระอาจารย์นะครับใครที่อยากร่วมโมทนาการสร้างองค์ท้าวเวสสุวรรณนะครับองค์ใหญ่ที่วัดโนนโพงามอำเภอพิบูลนะครับอาจารย์จังหวัดอุบลราชธานีก็เรียนเชิญมาร่วมสร้างเขาเรียกว่าบันทึกไว้นะครับเป็นตำนานแห่งความเชื่อว่าลูกหลานนะครับไม่ว่าจะเป็นสายพญานาคสายยักษ์นะครับหรือสายเทพต่างๆเรามาร่วมกันสร้างนะครับเทพจาตุมหาราชิกานะครับที่ยิ่งใหญ่นะครับก็คือองค์ท้าวเวสสุวรรณโนที่จะได้ปกปักรักษาพื้นแผ่นดินนี้นะครับแม้แต่วัดวาอารามแห่งนี้ครับ
ใช่ ใช่
อิเตปิโส ภะคะวา ยามราชาโนท้าวเวสสุวรรณโณ
ท้าวเวสสุวรรณโณ ณ วัดโนนโพงาม อำเภอพิบูลมังสาหาร จังหวัดอุบลราชธานี ปัจจุบันยังไม่แล้วเสร็จครับท่านผู้ชมครับ ท่านใดที่อยากร่วมสร้างบุญกับพระอาจารย์ปรีชา อาทโล เจ้าอาวาสวัดโนนโพงามแห่งนี้ ขอเชิญสร้างบุญใหญ่กับหนึ่งในสี่ท้าวจตุโลกบาล นั่นคือองค์ท้าวเวสสุวรรณ เทพผู้พิทักษ์ดูแลพระศาสนา และยังคอยหนุนนำพระสงฆ์ที่ท่านปฏิบัติดี ปฏิบัติชอบ อีกทั้งทางวัดโนนโพงาม ยังมีสามเณรที่มาบวชเรียนจำนวนมาก รายการคน-หัว-นาคเลยอยากเชิญชวนมาร่วมบุญกับวัดแห่งนี้ เพื่อต่อยอดบุญของตนเอง และคอยดูแลสาวกของพระพุทธองค์ และยังเชื่อมั่นอีกว่าท้าวเวสสุวรรณที่มีสีหน้าแปดกรนี้ แฝงไปด้วยคติธรรมที่ลึกซึ้ง และคอยให้สาธุชนคนบุญเข้ามากราบไหว้ และจะอยู่เป็นสัญลักษณ์แห่งการพิทักษ์พระศาสนาสืบไป
เตปิโส ภะคะวา ยามราชาโนท้าวเวสสุวรรณโณ
สวัสดีค่ะปู่เสือนะคะ
ครับ ครับ
จะอยากให้ปู่เสือแนะนำตัวกับ ผู้ชมรายการคน-หัว-นาคหน่อยค่ะ
อ๋อปู่เสือเข็มทองสักยันต์มาจากสำนักอยู่ที่อำเภอสตึกจังหวัดบุรีรัมย์ครับ
ค่ะก็คือเหมือนเจเคยได้ยินชื่อปู่เสือมานานแล้วค่ะอยู่จากบุรีรัมย์มาถึงนี่ก็ไกลเนาะหลายชั่วโมงอยู่ทำไมปู่เสือถึงเลือกมา
ครับ ครับ
หาพระอาจารย์ที่วัดโนนโพงามอะค่ะเลือก
ปกติจะเป็นคนชอบพาลูกหลานเดินสายบุญทำบุญที่วัด
อืม
พอดีได้มีโอกาสมาทำกฐินทำพระป่าอยู่ที่วัดโนนโพงามก็เลยรู้สึกว่า
ค่ะ
ถูกใจสถานที่นี้และพระอาจารย์ปรีชาท่านมีน้ำใจครับ
อืม ค่ะ อืมค่ะ
น้ำใจท่านงดงาม
ค่ะพระอาจารย์ก็เหมือนปฏิบัติดีปฏิบัติชอบด้วยนะแล้วก็เมื่อกี้เหมือนพระอาจารย์เกริ่นมาว่าพระ
ใช่ครับครับ
ปู่เสือก็มาช่วยเหมือนสร้างปู่เวทด้วย
ครับ
มีที่ไปที่มาไงคะทำไมได้มาร่วมสร้างปู่เวท
อ๋อคือที่ไปที่มาก็คือ เข้ามาหาพระอาจารย์เข้ามาบ่อยครั้งบ่อยๆเข้าพอดีพระอาจารย์เลยพูดว่าท่านนิมิตเห็นรอยเท้าที่ใหญ่มาก
ค่ะ อ๋อ
รอยเท้าที่ใหญ่มากแต่ท่านไม่ทราบว่าเป็นรอยเท้าอะไร
ค่ะ
พอดีปู่เสือเข้ามา เยี่ยมท่านก็เลยมีความรู้สึกว่าไม่ใช่แล้ว
ค่ะ
ตรงนี้ต้องมีท้าวเวสสุวรรณครับ
ท้าวเวสสุวรรณอืมค่ะ
ต้องมีท้าวเวสสุวรรณเพื่อที่จะให้ ลูกหลานได้เข้ามากราบไหว้
ค่ะ
เป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ อีกที่หนึ่งที่วัดโนนโพงาม
ค่ะ ค่ะ
จึงได้มี ความประสงค์คือ เราต้องเริ่มก่อสร้างท่านขออนุญาตท่าน
อืม ค่ะ
สร้างท่านขึ้นเพื่อที่จะให้ลูกหลานได้เข้ามากราบไหว้ขอพรขอบารมีปู่
ค่ะส่วนหนึ่งก็ปู่เสือก็เหมือนเป็นต้นบุญบอกบุญร่วมสร้างองค์ปู่เวทด้วยนะคะ
ใน มีส่วนครับมีส่วนลูกหลานทุกคนมีส่วนครับลูกหลานปู่เสือทุกคนมีส่วน
อ๋อ
และญาติธรรม ที่รู้จัก
ค่ะ
ที่เห็นที่รู้ก็ทยอยกันเข้ามาครับ
หลายคนก็ร่วมบุญมา ค่ะแล้วตอนนี้ก็ยังขาดปัจจัยอีกเยอะไหมคะเผื่อแบบคุณผู้ชมดูอยู่ก็แบบอยากร่วมทำร่วมสร้างอย่าง
ก็ทยอยมาเรื่อยๆครับแต่ก็ยังไม่พอครับทยอยมาเรื่อยๆครับได้ครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะส่วนปู่เสือเองก็ได้ไปช่วยทำด้วยตัวเองด้วยนะคะ
ก็ช่วยจับช่วยครับ
ค่ะอันนี้ก็คือเหมือนความสูงของท่านเท่าไหร่คะ
6 เมตรครับ
6 เมตร
ไม่รวมฐานนะครับ
อ๋อไม่รวมฐานนะคะมีเหตุผลไหมคะว่าทำไมพระอาจารย์ถึงสร้าง
ครับ6 เมตร พระอาจารย์ท่านกำหนด
อ๋อ
ท่านคงจะใช่ครับ
ว่าต้องเป็น 6 เมตร ค่ะแล้วก็น่าจะแล้วเสร็จประมาณช่วงไหน
แต่จริงๆแล้วเสร็จคือท่านจะบวงสรวงสมโภชหรืออะไรของท่านคือวันศุกร์ที่29ขึ้น 1 ค่ำเดือน
อ๋อ
9ครับ
อ๋อสาธุค่ะ
แต่ต้องให้สมบูรณ์ก่อน
อืมค่ะ
ครับให้สมบูรณ์ให้ดูสมบูรณ์เข้มขังก่อนครับ
เหมือนปู่เสือก็ได้บอกบุญเนาะแล้วก็ที่สำคัญคือมาลงมือด้วยตัวเองด้วยจะอยากให้ปู่เสือช่วยเหมือนให้ข้อคิดญาติธรรมค่ะว่าการเหมือนศรัทธาปู่เวสสุวรรณกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ยเหมือนเราต้องปฏิบัติตัวยังไง
ครับ จริงๆครับจริงๆจริงๆแล้วไม่ต้องไปยึดติดตรงนั้นนะครับคือจะสายไหนสายปู่พญานาค สายศักดิ์เสกเลขยันต์ไม่จำเป็นครับไม่ต้องไปยึดติดตรงนั้นเอาที่ศรัทธาด้วยใจศรัทธาสิ่งไหนทุกอย่างศรัทธาได้ครับแต่ต้องมาด้วยใจ
ค่ะ
ครับไม่จำเป็นต้องสักเสกเลขยันต์เหมือนปู่เสือไม่จำเป็นครับลูกหลานทุกคนมีใจศรัทธามีจิตศรัทธาจิตบริสุทธิ์ที่ศรัทธาในองค์เทพท่าน
ค่ะ ค่ะ
เข้ามาได้ครับ
ปิโส ภะคะวา ยามราชาโนท้าวเวสสุวรรณโณ
นอกจากจะได้เจ้าสำนักสักยันต์ต่างๆมาช่วยปั้น พระอาจารย์ยังได้รับความเมตตาจากหลวงพ่ออิฐวัดจุฬามณีที่ได้เมตตาอธิษฐานจิตมวลสารศักดิ์สิทธิ์ส่งมอบผ่านทางลูกศิษย์มาให้บรรจุในองค์ท้าวเวสสุวรรณณวัดโนนโพงามอีกด้วย นับได้ว่าเป็นเหตุปัจจัยของการสร้างที่ไม่ธรรมดาจริงๆครับท้าวเวสสุวรรณโณที่นี่พอแล้วเสร็จคงศักดิ์สิทธิ์มีพลังและประทานพรให้ลูกหลานที่เข้ามากราบไหว้ได้สำเร็จในพรอีกทั้งยังเป็นสัญลักษณ์ในทางพระพุทธศาสนาให้ลูกหลานสาธุชนคนบุญได้ประกอบในคุณงามความดีและนี่แหละครับคือการร่วมกันสร้างบุญบารมีและจะปรากฏไว้เป็นสัญลักษณ์ของความดีงามสืบไป
พระอาจารย์ครับองค์ท้าวเวสสุวรรณที่กำลังสร้างตอนนี้มีกำหนดแล้วเสร็จแล้วก็บวงสรวงวันไหนครับอาจารย์ครับ
คือ ตั้งใจไว้แล้วคือวันที่29
29 กรกฎาคม
ใช่ กรกฎาคม
2500
ปีนี้ใช่
ปีนี้นะครับก็ต้องบอกว่านอกจากการสร้างที่ต้องบอกว่าเหมือนเนรมิตนะครับ
เป็น
ของเขาเรียกว่าท้าวเวสสุวรรณแล้วพระอาจารย์ก็มีกำหนดการแล้วเสร็จแต่นะครับ หลายๆท่านเขาบอกว่าอยากร่วมบุญกับพระอาจารย์นะครับ ไม่ว่าจะ ร่วมทางช่องทางนะครับเลขบัญชีของทางวัดของพระอาจารย์หรือใครที่อยากเดินทางมาที่วัดโนนโพงามก็สามารถเดินทางมาได้นะครับสามารถตั้ง GPS มาได้เลยนะครับวัดโนนโพงามอำเภอพิบูลจังหวัดอุบลราชธานีซึ่งตอนนี้พระอาจารย์ก็กำลังต้องบอกว่าสร้างท้าวเวสสุวรรณแล้วพระอาจารย์ครับนอกจากเขาเรียกว่าการสร้างแล้วผมเห็นข้างบนปู่เสือท่านก็มาร่วมสร้างกับพระอาจารย์
ใช่
มาร่วมบุญในการมา
มาช่วย
เขาเรียกว่าตั้งต้นบุญในการสร้างองค์ท้าวเวสสุวรรณ
ใช่ตั้งต้นบุญใช่
แล้วก็มีอาจารย์ไหนอีกนะครับอาจารย์จักรินเหรอครับ
มีอาจารย์จักรเฮงจักริ
อาจารย์เฮงจักรินนะครับ
นสำนักสักยันต์
อ๋อก็คือเป็นสายขมังเวทเลยนะครับอันนี้คือสายเขาเรียกว่าวิทยาคม
นะอืม อืม